เพื่อเป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อ เจริญพร ขอบคุณ เจริญพร
ครั้งแรกเราก็ร้องไห้ เมื่อลับตาลาโลกเราก็ร้องไห้ อย่างน้อยก็เป็นเหตุให้คนอื่นหลั่งน้ำตา เด็กเมื่อคลอดออกมาก็ร้องไห้ พร้อมด้วยกำมือแน่นเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเกิดมาเพื่อจะหน่วงเหนี่ยวเหลือเพื่อจะยึดถือ แต่เมื่อลับตาลาโลกนั้น ทุกคนก็แบมือออกเหมือนจะเตือนให้ผู้อยู่เบื้องหลังสำนึกและเป็นพยานว่า เมื่อเรามาก็มากายเปล่า จะได้เอาอะไรมาก็หาไม่ เมื่อเรามามือเปล่า จะเอาอะไรไป เราก็ไปมือเปล่าเหมือนเรามา โลกทั้งผองตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของการเกิดแก่เจ็บตาย เพราะเหตุนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า ภูเขาใหญ่อันล้วนแล้วด้วยศิลา เสียงสูงเยี่ยมฟ้ากลิ้งบดมาจากสี่ทิศ โดยรอบแม้ฉันใด ความแก่และความตายก็ย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายแม้ฉันนั้น ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์แพทย์สูตรหรือจัณฑาล ย่อมไม่ละเว้นใครๆ ย่อมย่ำยีทั่วไปทั้งหมด ใครๆไม่อาจเอาชนะความตายได้ด้วยมนต์ขลัง หรือด้วยการรบและไม่อาจเอาชนะด้วยทรัพย์สินเงินทอง เพราะเงินทองก็ส่งได้แค่เตียงโรงพยาบาล ลูกหลานก็ส่งได้แค่เชิงตะกอน ไม่มีใครช่วยได้ เมื่อถึงคราวม้วยใครจะช่วยได้ ถึงคราวตายตายแน่ยาแก้ไม่มี คนไม่สามารถเอาชนะความตายได้ด้วยความเป็นผู้มากด้วยยศศักดิ์ มากด้วยบุญ มากด้วยอำนาจ มากด้วยฤทธิ์และอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้เชื่อว่าไม่มีความโศก ผู้มากด้วยยศ มากด้วยบุญ มากด้วยอำนาจ มากด้วยอานุภาพ มากด้วยข้าราชบริพาร มากด้วยทรัพย์สมบัติ ถึงจะมากด้วยกำลังทุกด้าน ก็ไม่พ้นความตาย พระโมคคัลลานะเถระ ผู้มากด้วยฤทธิ์ สามารถแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆนานา ก็พ่ายแพ้แก่ความตายในทางร่างกาย ผู้มีปัญญามากอย่างพระสารีบุตรเถระ ก็ไม่สามารถหนีความตายไปได้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้มีรูปพระกายประดับด้วยอนุพยัญชนะแปดสิบ วิจิตรด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสอง เป็นมหาบุรุษ มีธรรมสำเร็จด้วยคุณรัตนะ มีกองศีลอันบริสุทธิ์ ยิ่งใหญ่ด้วยเกียรติคุณ มากด้วยบุญ มากด้วยอานุภาพ มากด้วยฤทธิ์ ไม่มีผู้เสมอ ไม่มีผู้เทียบเท่า ไม่มีผู้เปรียบปาน เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ในทางร่างกายก็ยังตกอยู่ในอำนาจแห่งความตาย คือดับขันธ์ปรินิพพานโดยพลัน ความตายในร่างกายไม่มีใครหนีได้ไปพ้น ดังคำที่ท่านประพันธ์ไว้ว่า จะหนีอื่นแสนในแดนไกล พอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้แต่จะหนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตายหนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียว อันหนึ่งแม้เราจะเป็นผู้ไม่มีโรคเราก็ต้องพบกับความเจ็บไข้ในที่สุด ความเป็นหนุ่มสาวก็มีความแก่เป็นที่สุดชีวิตความเป็นอยู่ก็มีความตายเป็นที่สุด สัตว์ทั้งหลายถูกความเกิดคือชาติส่งมาถูกความแก่ชราต้อนไปถูกความเจ็บไข้คือพยาธิข่มขี่เบียดเบียนแล้วในที่สุดก็ถูกความตายคือมรณะห้ำหั่นวิบัติคือความตายเป็นที่สุดของสมบัติ ชีวิตเราล้วนแล้วเป็นอย่างนี้ ความตายเป็นสิ่งที่เกิดกับทุกคน น้อมใจของเราเข้ามาเปรียบเทียบว่าท่านผู้อื่นที่มียศบริวารมีบุญวาสนามากกว่าเรามีเรี่ยวแรงมากมีฤทธิ์มากมีปัญญามากเช่นพระโมคคัลลาพระสารีบุตรหรือแม้แต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าล้วนแต่เป็นผู้วิเศษสูงสุดเช่นนั้นแล้ว ในทางร่างกายความตายก็ยังมาถึงพระองค์ไฉนเล่าสำหรับเราความตายจะมาไม่ถึง เมื่อเราวิเคราะห์ดูความตายนั้นมีความยุติธรรมเราทั้งหลายเป็นผู้เสมอกันด้วยความตาย เราไม่ควรประมาทในวัยว่ายังหนุ่มสาวหรือยังไม่แก่ในความไม่มีโรคและในชีวิตกว่าเป็นของยืนยาวเห็นกันอยู่ไม่ใช่หรือว่าเห็นกันอยู่ตอนเช้าตอนสายตายเสียแล้วเห็นกันอยู่ตอนสายตอนเที่ยงตายเสียแล้ว เห็นกันอยู่ตอนเที่ยงตอนบ่ายตายเสียแล้วเห็นกันอยู่ตอนบ่ายตอนเย็นตายเสียแล้ว เห็นกันอยู่ตอนเย็นตอนกลางคืนตายเสียแล้ว ในความตายเป็นสิ่งที่กำหนดไม่แน่นอน ดังอุเทศนาที่ยกไว้ณเบื้องต้นว่าชีวิตคือความเป็นอย่างหนึ่งพยาธิความเจ็บไข้อย่างหนึ่งกาละยะเวลาเจ็บเวลาตายอย่างหนึ่ง เทหานิขาปนะสถานที่ตายอย่างหนึ่งคติภูมิที่เราจะไปเมื่อตายแล้วอย่างหนึ่งสิ่งทั้งห้านี้เป็นสิ่งที่บอกไม่ได้ทายไม่ถูกเพราะคำว่าชีวิตเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะมีอายุยืนสักเท่าไหร่ คนเราอาจตายในสัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์หรือสัปดาห์ที่สองที่สามหรือที่สี่ หรือหลังจากตั้งครรภ์ หรือตายในเวลาใดก็ได้ ภายในร้อยปีหรือเกินกว่านั้นเล็กน้อยพยาธิความเจ็บไข้ไม่มีเครื่องหมายเช่นเดียวกันว่าเราจะเจ็บเมื่อไรด้วยโรคอะไรสาเหตุหรืออันตรายที่จะทำให้เราตายมีมากมายเช่นอันตรายจากสัตว์ร้ายถูกสุนัขบ้ากัดถูกงูพิษกัด อันตรายจากคนที่เป็นคู่เวรกันจากอุบัติเหตุเช่นถูกรถชนถูกฆ่าถูกวางยาพลัดล้มในที่บางแห่ง อันตรายจากโรคต่างๆ ตาก็มีโรคตา โรคหู โรคตับ โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคปอด เป็นต้น โรคเหล่านี้เป็นสาเหตุทำให้เราตายได้ทั้งนั้น กาละไม่มีเครื่องหมายบอกเวลากำหนดรู้ไม่ได้ว่าจะตายในวันนั้นวันนี้ เพราะเราอาจตายในเวลาเช้า กลางวันหรือเย็นก็ได้ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า ให้รีบทำความดีเสียแต่วันนี้ ใครจะรู้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะการผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชนั้นย่อมไม่มี เทหนิขัปนะไม่มีเครื่องหมายบอกเวลาที่ตาย คนเกิดในชนบทอาจจะไปตายที่เมืองหลวงก็ได้ คนที่เกิดเมืองหลวงอาจจะไปตายที่ชนบท หรือคนที่เกิดที่แม่น้ำอาจมาตายบนบก คนเกิดบนบกอาจไปตายที่แม่น้ำ เอาแน่เอานอนไม่ได้ คติไม่มีเครื่องหมายบอกภูมิที่จะไปเมื่อตายแล้วสิ่งที่ห้านี้เป็นอนิมิตธรรม เป็นสิ่งที่บอกไม่ได้ทายไม่ถูก ชีวิตของเรานั้นไม่ยาวไกลอย่างที่เราคิด ไฟไหม้ฟางย่อมไหม้หมดเร็วแม้ฉันใด ความแก่ความเจ็บความตายก็ย่อมไหม้ชีวิตเราเร็วแม้ฉันนั้น น้ำค้างที่ตั้งอยู่บนยอดหญ้า พอแสงอาทิตย์ขึ้นมาย่อมเหือดหายไปเร็วแม้ฉันใด ชีวิตก็เหือดหายไปเร็วแม้ฉันนั้น น้ำแข็งเมื่อเขานำออกจากห้องเย็นย่อมละลายไปเร็วแม้ฉันใด ชีวิตอันประกอบด้วยธาตุสี่ก็ย่อมเสื่อมสลายไปเร็วแม้ฉันนั้น ชีวิตนี้ไม่ยาวไกล ชีวิตเหมือนดอกไม้ที่ร่วงโรย ชีวิตเหมือนผลไม้ที่พอสุกแล้วก็งอมแล้วก็ร่วงหล่น ชีวิตเหมือนตะเกียงที่พอน้ำมันหมด ไฟก็ดับ ชีวิตเหมือนละครพอถึงตอนจบละครก็จบลง การเป็นคนการที่มีคนจำนวนมากๆอะไรเสียดายหาได้นั้น บุคคลนั้นต้องมีดี อันหมาดีแมวดีมีคนรัก มีน้ำใจ ท่านว่าบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจ บริวารมาเพราะมีน้ำใจ ยามที่ควรแสดงน้ำใจต่อกันคือหนึ่งยามจน ยามเจ็บ ยามเจ็ม ยามจาก เราทั้งหลายต้องจากกันแน่นอน ไม่จากยามเป็นก็ต้องจากยามตาย ไม่จากด้วยร้ายก็ต้องจากด้วยดี ไม่จากวันนี้ก็ต้องจากวันหน้า แต่จะจากกันทั้งทีควรจากกันด้วยมิตรไมตรีจิต ธรรมชาติจิตนั้นเหมือนปลา ส่วนเมตตานั้นเหมือนน้ำ จิตที่ขาดเมตตาก็เหมือนปลาที่ขาดน้ำ สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาน้ำใจท่านทั้งหลาย หากดวงวิญญาณผู้วายชนได้รับรู้ด้วยญาณหรือความรู้ คงจะนึกถึงขอบคุณขอบใจท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมฟังสวดอภิธรรมศพในวันนี้ สุดท้ายนี้อาตมาภาพและคณะสงฆ์ขอให้ญาติโยมทุกคนที่มาฟังสวดอภิธรรมในคืนนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย ไร้พยันตรายใดๆด้วยเทอญ